วันนี้เข้าสวนครับ จัดระเบียบ จัดระเบียบสมุนไพรเข้าสวนสมุนไพรครับ มีหลายชนิด นี้เรียกต้นงวงช้าง กันมนต์ดำก็ได้ เป็นต้นไม้มงคล นี่สารพัดพิษ ว่านสารพัดพิษ อันนี้ภาษาพื้นบ้านเรียกว่าต้นผงชูรส นี่หนานเฉาเหวย หนานเฉาเหวย แล้วก็ต้นหนุมาน อันนั้น นี่มัน ตวงอาง ว่านตวงอาง อันนี้ ที่เป็น ที่เป็นลูกนี้สาลิกานะ เขาเรียกสาลิกาใช่ไหม คงใช่หรือมั้ง หนานเฉาเหวย ช้าง เป็นทั้งไม้มงคลเป็นทั้ง ไม้กัน แล้วก็มนต์ดำ ในตำนานเขาว่ามานะ ต้นไม้บูชา พระ กำลังเป็นดอกเลย กระถางนี้ สารพัดพิษ ว่านสารพัดพิษ โอ้ต้นดอกไม้สวยงามมาก อืม วันนี้ขอจบแค่นี้ครับ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยครับผม ขอบคุณมาก